ต้องลงทุนเดินเข้าหาครับโอ้ยจิ้มมาซ้ายดีครับ อย่างเดินเข้าหาต่อครับสายะ ซาบาครับโอ้ช่วงยาวกว่าแต่โดนก่อนครับ
ความเร็วนี้แน่นอนครับซายะอิโตะครับดูจาก step footwork ส่วนความหนักนี่ก็เป็นของซาบาเชกุยเลยครับ
คนหนึ่งนี่มาประหนึ่งรถสปอร์ตครับปรูดปราดครับ
อีกคนหนึ่งก็รถ 10 ล้อแหละครับ
อีกคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> อ่ะ ถ้ารถ10 ล้อชนรถสปอร์ตไม่อยู่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ โอ้ดูช้ากว่าเห็นได้ชัดเลยครับซาบา
โอ้ออก1-2ดีครับซายะอิโตะครับ
ดูครับต่อยแล้วก็ฉากต่อยแล้วก็ฉากครับดูครับโอ้สายะอิโตะ โอ้ยโดนหมัดซ้ายด้วยครับซาบาเอาเตลูดี
โอ้กว่าจะถึงตัวนี้ซายะอิโตะไปไหนต่อไหนแล้วครับ
โอ้โหเร็วจริงๆครับสายะครับ
จิ้มลำตัวครับสวย โอ้ยังหาทางเข้าไม่เจอครับซาบา ยับซ้ายถีบซ้าย
โอ้ตามความเร็วของสายะทันหรือเปล่าครับซาบา อ้าว โอ้ยังเข้าไม่ถึงเลยครับ โอ้ซ้ายนำกันดีมากครับสายะครับ ขยับโอ้เนี่ยครับหัวแข้งซ้ายจับต่อยขวาซ้ายแล้วก็ฉากออกมาครับโอ้เร็วมากครับ
จะจัดการยังไงดีครับวันนี้ซาบาเชอกุยครับ ถ้ายังจัดการความเร็วของซายะอิโตะไม่ได้นี่วันนี้เหนื่อยครับ
โอ
โอ้โห้ทีบหน้าดีครับ
ย นี่แหละครับ สรีระที่สูงยาวกว่าครับซาบา โอ้แต่มันได้ทีเดียวอะครับ
นานๆมาทีครับและจะต้องทีกว่านี้ด้วย หมัดไม่ถึงครับซาบา
โอ้โหโดนเนี่ยครับโดนสายะมาเป็นไม้คู่เลยครับหมัดหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งครับ ดูครับนี่ถีบ โอ้ก้าวแล้วเสียบครับ
โอ้กลับกลายเป็นตัวเล็กกว่าที่ออกอาวุธได้ชัดเจนกว่านะครับ
โอ้โหเห็นได้ชัดเล็บซาบายังจั่วล้มอยู่เลยครับ
ต่างชาติทั้งคู่ ต้องเดินเบียดเดินลุยให้ใกล้กว่านี้นะครับซาบาเชอกุยครับ
จิ้มซ้ายหวดโอ้ยเตะแล้วโหนอีกต่างหากครับ โอซาบาจะทำยังโอ้ยโดนอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้เข้าไม่ติดจริงๆครับ
โอ้กลับกลายเป็นตัวเล็กครับออกอาวุธได้รวดเร็วคล่องแคล่วกว่าและก็เข้าเป้ามากกว่าด้วย
อ่ะ ยาวๆจิ้มลำตัวครับโอ้ยโดนหมัดก่อนอีกโอ้ย
โหแลกกันทีต่อทีนี่ หน้าแงหน้าหงายไปเลยนะครับซาบา ไต่พับนอกครับ ดูครับสายะไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับหมุนซ้ายทีขวาที
โอซาบาต้องเดินให้เร็วกว่านี้อีกหน่อยครับโอ้ไม่งั้นตามไม่ทันแน่ครับแกอย่างกับนินจาครับสายะ หาตัวไม่เจอครับ โดนอีกแล้ว โดนเนี่ยครับจิ้มซ้ายหน้าเนี่ยโดนเกือบตลอดนะครับ
เป็นหมัดยับซ้ายหมัดเบสิกแล้วครับ เป็นหมัดทำลายจังหวะ
โอ้
แข้งขวาไปครับ
แม่มันไม่ได้ทำลายจังหวะอย่างเดียวมันทำลายสมาธิซาบาไปด้วยครับ โอ้หายไปหมดเลยครับ
ดูแล้วมั่นใจเลยครับไซยาอิโตะครับ ถีบขวา
จับก็ทำอะไรไม่ได้ครับซาบาเชกุย โอ้ถีบหน้าไม่ถึงอีก
โอ้เข้าไปต่อยลำตัวดื้อๆเลยครับไต่ไปที่พับนอกอีก เข้าไปแทงเข่าซ้าย
โอ้ โอ้จิ้มซ้ายครับ โอ้โหเร็วกว่าอีกครับหัวซ้ายอีก
ไฟนิ้วดูเหมือนจะงงๆนะครับซาบาครับ ยังหาจังหวะไม่เจอ
โอ้ไม่เคยเจอนักมวยเร็วๆแบบนี้มาก่อนครับซาบาครับไปไม่ถูกครับ โอ้เบิ้ลแข้งอีกเอา โอ้เครียดเลยครับทีมงานของซาบาเชกุยครับ โอ้ พยายามจะเสียบเข่าก็ยังไม่ถึงครับซาบา อ่ะแข้งซ้ายก็ปลายๆอีก มาแล้วครับวงในทางของเธอแล้วครับตีได้ไหม ยังเดินเข้าหาครับซาบา โอ้โหทุบหน้าอกตัวเองครับบอกให้สายะเข้ามาหน่อยครับ
แต่สายาก็เข้านะครับไม่ได้ถอยนะครับนี่ครับ มานะครับอาวุธ
ต้องเดินให้สุดครับ
เกี่ยวขาไว้แล้วก็ต่อยหมัดเลยครับ โอ้โหต่อยมานี่สายาก็ยิ่งเร็วครับ
โอ้สายะนี่ไม่มียอมเลยจริงๆครับ สวนมาโอ้ยเอาแล้วครับ
โอ้โห
คู่นี้นี่ซัดกันแหลกจริงๆครับอาซาบา
หมุนซ้ายทีขวาทีครับซาบานี่ก็ เหมือนจะ
งงหรือเปล่าครับ
งงนะครับ แต่เขาไม่โดนครับดูครับแหมหมุนมาทางขวามือนะครับเตะขวา สภาพหมุนไปทางซ้ายอีกแล้วอ้าวมาครับหมัดแย็บซ้ายถีบซ้าย ไม่ยอมให้ถึงตัวเลยครับ โอ้โหทีมงานก็บอกให้เดินอย่างเดียวนะครับตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยครับซาบา
เดินมาก็โมจั่วล้มอีกเอา ถีบไม่ถึง โอ้
หมัดแย็บซ้ายง่ายๆเลยครับซาบาทางด้านของซายะ
โดนถีบอีก โอ้ท้อเลยเหรอซาบา โอ้โดนซ้ายดักอีก เตะขวาก็ไม่ถึงครับ
ท้อได้แต่อย่าเพิ่งยอมนะครับซาบาครับ จะเดินลุกไล่ต่อ แข้งซ้ายไป ไม่ถึงครับหมัดของซาบา
กลายเป็นซายะครับที่แขนสั้นกว่าแต่หมัดถึงก่อนครับ โอ้
โอ้โห
โอ้ เกือบไปเหมือนกันครับซายะ โอ้ซาบาก็พอซายะพลาดซาบาก็ฉวยโอกาสไม่ได้ครับ
คือกลับมาได้เร็วเลยครับไซยะอิโตะครับจังหวะที่หลุด เข้าสู่ช่วงท้ายปลายยกครับ ใช้ยับซ้ายครับกันนะครับไซยะอิโตะถีบซ้าย
โอ้ทำลายจังหวะของซาบาเชอกุยหมดเลยครับวันนี้ซายะครับโอ้วางแผนมาดีมากครับ
โอ้หาทางเข้าไม่เจอจริงครับวันนี้
โอ้โห เนี่ยครับอย่างกับรถสปอร์ตอย่างที่บอกครับปรูดปราดปรูดปราดนี่ครับซายะอิโตะครับ
โอ้โหต้อนยังไงก็ไม่จนครับซาบา
โอ้ย เผลอๆแกก็มีหมัดซ้ายกระแทกมาอีกครับดูครับวนวนวน นี่ครับจิ้มซ้ายโอ้
มุมน้ำเงิ
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับเป็นสาวนินจาซามูไรครับจากญี่ปุ่นครับแหมทุกอย่างมาครบเลยครับวันนี้ซายะอิโตะครับชนะคะแนนไปครับ
น